ก็เอ่อพกพาความพวกเราก็มีความตั้งใจเต็มที่นะครับ แล้วก็หวังว่าเราก็ทำดีที่สุดว่าหวังว่าเอ่อภาพยนตร์ธี่หยดจะภาคภาคสามเนี่ยจะได้รับความชอบจากคนดูนะครับ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับคนดูได้ครับก็หวังว่ามันจะเป็นที่ชื่นชมครับ
ภาคนี้ต่างจากอีกสองภาคยังไงอะ
ความแปลกใหม่
ความแปลกใหม่คือเรามีความเพิ่มความบันเทิงเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มีเพิ่มสีสันเข้าไป เช่นมีมีเรื่องของผีมีมีมากขึ้น มีผีที่หลากหลายขึ้นครับผมแล้วก็มีฉากมีฉากแอคชั่นมี location อะไรที่แปลกตาขึ้น
ค่ะ
ครับผม
แล้วความความสยองขวัญความสะพรึงความน่ากลัวล่ะคะ
ก็มีความสยองอยู่นะครับ เราก็เอาความสยองนั้นกลับมา แล้วก็มีความซาบซึ้งในในในที่เราเอ่อลืมไม่ได้เลยก็คือความความซาบซึ้งในความสัมพันธ์ของครอบครัวตัวยอกับกับเอ่อกับจ่าประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ยังมีอยู่ แล้วก็ใส่ความสยองกลับเข้ามา เพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
พี่ยักษ์แน่นอน
พอเป็น
ภาคนี้คือเต็มที่
พอพอพอมันเป็นภาคภาคที่สามทุกคนก็คิดว่าแบบคาดหวังว่าถ้าจะใส่สุดทุกอย่างในภาคนี้เลยใช่ไหม
อืม
คาดหวังซิกแพคค่ะ
ก็ ก็ก็พยายามที่สุดแหละครับ เพราะว่าก็ภาคหนึ่งภาคสองก็ในเมื่อเอ่อเรามีแฟนที่แบบอุตส่าห์ให้การต้อนรับเรา เราก็หวังว่าเราจะจัดเต็มให้ให้ทำให้ดีที่สุดให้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 ผู้ชมได้รับความบันเทิงที่สุดครับ
อันนี้มันกดดันไหมคะเพราะสองภาคทำมาดี
ประสบความสำเร็จ
กดกดดันตั้งแต่ภาคสองแล้วครับครับ ก็ภาคแน่นอนครับภาคแต่ภาคสองมาก็กดดันกันภาคสามเนี่ยก็เป็นที่ที่คนก็เฝ้าดูว่าเราจะทำออกมาได้ยังไงนะครับมันก็กดดันอยู่แล้วครับ แต่ก็คิดว่าพวกเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะพระเอกของเรา
ยักษ์
อ่ะพี่ยักษ์ค่ะภาคนี้เป็นยังไงคะ
พี่ยักษ์ ยังไงคะภาคนี้
ความบู๊มันขนาดไหนครับ
ก็ยังมีกลิ่นอายความบู๊ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบเอ่อเราเราเสริมเข้ามาให้มันมากขึ้นนะครับก็คือก็คือความน่ากลัวความหลอน ถ้าหลาย ๆ คนได้ดูภาค2เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียของทางพี่พี่แป๊บแล้วก็พี่ต้อมที่จะดึงเอาความน่ากลัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยตัวเรื่องเนี่ยคือน้องยี่เนี่ยถูกลักพาตัวแล้วหายหายไป มันเป็นการเดินทางการตามหาของของพี่น้องเพื่อไปตามหาน้องสาวคนสุดท้องของบ้านอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อความน่ากลัวเนี่ยในภาคนี้มันมันค่อนข้างที่จะทวีคูณขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมผมเชื่อว่าคนดูเนี่ยเอ่อจะนั่งไม่อยู่ติดเบาะเลยเพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องครับมันค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ถูก
ยักษ์มีพลังด้วย
ยักษ์เอ่อจริง ๆ แล้วที่ทุกคนได้เห็นไปว่าเป็นหมัดไฟจริง ๆ แล้วไม่ใช่คาถาอาคมอะไรแต่ว่ามันเป็นมันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของยักษ์เฉยๆอะไรเงี้ยครับจริง ๆ แล้วไม่ไม่ได้มีวิชาอาคม อาศัยกายภาพล้วนๆครับ เรื่องนี้
เห็นเห็นในตัวอย่างมีแบบว่ามีโดนขึงแล้วแบบซิกแพคแซ่บมากค่ะหลายคนบอก
เออแล้วล่ะค่ะ
โดนขึงครับครับก็ เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในซีนที่ที่เรียกเรียกว่าตอนให้เอ่อตอนประมาณเป็นซีนสำคัญมากๆแล้วกันครับของของของเรื่องนี้
อืม
นะฮะประมาณบอกพูดพูดได้แค่นี้
สำคัญบ่อยไหมคะซีนแบบมีมีบ่อยไหมในเรื่องมีแบบจะได้รอดูอะไรแบบนี้
เอ่ออย่างที่บอกครับเอ่อบทพยายามที่จะหาเหตุผลในการถอดเสื้อให้กับตัวละครตัวนี้ครับ
เออ
ครับ
ครับไม่ได้แบบว่าถอดแบบพร่ำเพรื่อโชว์ซิกแพคอย่างเดียวไม่ใช่
ครับสมเหตุสมผลสมเหตุสมผล
แล้วบทแบบนี้แบบแบบนี้เยอะไหมครับ
ในเรื่อง
ก็มีแค่นั้นแหละครับผมมีแค่นั้นครับ
พี่แฉก็จะถอดด้วย
ผู้กำกับเห็นบอกเห็นณเดชน์บอกว่าพยายามใส่ซีนนี้เข้าไปให้เยอะๆมันยังไงคะมัน
ครับ
จริงๆจริงๆมันอยู่ในบริบทของของเรื่องอะนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าเราเข้าไปดูเราก็จะรู้ว่า เอ๊ะ แต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยไปเงี้ยว่าบ่องโสนดเบียงคืออะไรตัวละครใหม่ที่เปิดมีมีฟังก์ชันยังไงกับตัวหนังอะไรเงี้ยครับรวมถึงการที่พี่ยักษ์โดนขึงถอดเสื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าคนเข้าไปดูครับมันจะมันจะเป็น step step ไปเรื่อยๆคือคือหนังมันจะมันจะมีความ adventure บวกกับบวกกับ horror ครับผม
อ่ะ
มีนั้นต้องดูเป็นไงบ้างครับภาคนี้รถโดนลักพา
ค่ะ
หนูโดนลักพาตัวแล้ว
ตัว
ค่ะ
หนูความหลอนโปสเตอร์หนูหนูเยอะเต็มไปหมด
ค่ะ
บอกเลยว่าภาคนี้ท้าทายมากสำหรับนีน่าค่ะ
เลย
เพราะว่าภาคนี้แบบตั้งแต่ภาคแรกภาคสองคือยี่ก็มีบูบ้าง แต่ว่าภาคนี้ก็คือหนักมากๆค่ะ ภาคนี้ยี่บูเกือบทุกซีนเลย
เราบูด้วย
ใช่ค่ะบูด้วยค่ะทุกคนในครอบครัวนี้ก็บูใช่ภาค
สู้สู้ผีเหรอลูก
เป็นไงบ้างคะต้องมาบูเป็นไงบ้าง
นี้ ตื่นเต้นมากค่ะ ใช่
ต้องต้องเรียนอะไรต้องไปเรียนแอคชั่นอะไรเพิ่มไหมลูก
ยากมากๆ ก็ไม่ได้มีไปเรียนแต่ว่าจะมีแบบคุณครูเข้าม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 าสอนในระหว่างการถ่ายทำ
แต่ไม่ได้มีอุบัติอุบัติเหตุในตอนถ่ายทำให้เจ็บตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวใช่ไหม
อ๋อช้ำช้ำตั้งแต่ภาคสองแล้วครับเออภาคนี้นี่ช้ำหนักเข้าไปอีกคือเขาก็เขาก็เล่นไม่ไม่กลัวอะไรเลยพอออกมานี่ช้ำทั้งตัวก็เต็มที่จริงๆครับน้องเขาเต็มที่
ช้ำ
อ่าน้องเล่นจนตัวจะโตเท่าพี่แป๊บแล้วเหรอ
อ่ะ
ครับ
สูง
โตในกองโตในกองเขาเรียกว่าโตในกอง
แถวแถว
แซวแซวแซว
เดนนิสท้องเหรอลูกอ่ะ
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
เอาเข้าครัวก่อนหนูท้องเห
อ่ะล้อเล่น
นะ
รอลูกยังไงคะ
จ้ะ
ใช่ค่ะใช่ภาคนี้ก็ท้องเป็นแบบท้องแก่ประมาณแบบเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้ใช่ค่ะก็จะมีความทุลักทุเลในการที่จะแบบพยายามจะช่วยตามหาน้อง แต่ก็มีเหตุผลว่าทำไมตัวหยาดถึงแบบได้ไปอยู่ในในถ้ำกับเขาตอนท้ายค่ะใช่
อ้าว
อ่า
อ้าว
แล้วท้องต้องบูไหมคะ spoil spoil
อ่า ท้องก็มีบูด้วยค่ะ <laughs> แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วกัน
เล่นเป็นคนท้องเราแบบต้องทำกันบ้านยังไงบ้าง
ทำการบ้านหนักพอสมควรค่ะ เพราะว่าแฟนหนูยังไม่มีเลยหนูต้องท้องแล้วก็เป็นสิ่งที่
อ่า
ยาก
อันนี้คือประกาศ
อ่า
ใช่แต่ว่าอ่าไอตัวซิลิโคนที่เราใส่อะค่ะ มันก็พอมีน้ำหนักประมาณหนึงอยู่แล้ว ก็ก็ช่วยได้เยอะค่ะ
อ่ะเนี่ยค่ะ
ครับผม
ภาคนี้
ก็ภาคนี้ก็บู๊แล้วก็ไปลุยกับพี่ยักษ์หนักขึ้นเยอะมากๆเลย แบบบุกน้ำลุยไฟไปกับพี่ยักษ์แล้วก็ลุงจ่านะครับผมก็สนุกมากจริงๆภาคนี้มีผีมีเอ่อผีที่เยอะมากๆ แล้วก็น่ากลัวมากๆในตอนถ่ายทำคือแบบได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เรียกว่าเพิ่มผีมาเยอะเลย
เพิ่มผีมาเยอะมากอะสนุกมากครับ
น้องเตนอ่ะเรายังไงบ้าง part เรา
ภาคนี้เป็นยังไงของเรา
ช่วยพี่ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่พี่จูบอกว่าเราเราไปช่วยตามหาน้องยี่กันเนาะกับ 4 คนกับพี่ยักษ์ยศยอดแล้วก็จ่านะครับก็จะมีหลายฉากที่ท้าทายทั้งแบบใต้น้ำหรือว่าในแม่น้ำจริง ๆ เราก็ไปถ่ายมาแล้วในถ้ำเอยอะไรเงี้ยก็ก็จะคิดว่าซีนเหล่านี้จะทำให้หนังมันน่ากลัวแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ค่ะอ่ะคุณจ๋าแล้วค่ะ
คือเป็นคู่หูกับเอ่อ
คือสำหรับผมคือโดยโดยโดยซีนทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ห่วงในหนังเลยผมการันตีเลยว่า โดย production ครั้งเนี้ยเขาดีไซน์ซีนมา ถ้าเกิดเปรียบภาค 2 เป็นรถไฟเหาะเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งภาค 3 ก็จะมีเครื่องเล่นชนิดใหม่มาให้คนดูได้สนุกสนานแล้วก็บันเทิงอีกแต่ซีนหนึ่ง
วิกเตอร์
มีทั้งมีเยอะมีเยอะมาก รับรองว่าคนดูจะได้รับอรรถรสตรงนั้นด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากและผมชอบที่สุด เหมือนเหมือนกับคนที่บันทึกเรื่องราวของครอบครัวตัวยอมาตลอดก็คือ อุปมาอุปไมยคือเหมือนพลังครอบครัว มันเจออุปสรรคในภาคสามเราก็มันก็มีอุปสรรคที่ยากขึ้น มี option บางอย่างซึ่งมันขวางหลาย ๆ อย่าง ซึ่งอยากให้คนดูไปเอาใจช่วย แล้วก็พลังครอบครัวมันพามันพาเราต่อสู้กับผีร้าย ผ่านได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องอยากให้คนดูไปไปชมกัน
นักแสดงใหม่
แพรวแพรวค่ะแพรวแก๊ปเชิญค่ะ
เอาที่เราได้ว่าหนูมาโอ้ยังไงบ้างเอ่ยมีมีส่วนใน part ไหนอะไรยังไง
เป็นชาวบ้านหนึ่ง
แต่หนูสู้ด้วยนะ
มาสู้มาสู้แล้วก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแล้วกันแต่เดี๋ยวก็รอดูในหนังว่ามันจะมีบทบาทยังไงกับเออแก๊งของพี่ยักษ์บ้างค่ะ
หลายๆคนแซวว่าเออเป็นแฟนพี่ยักษ์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คะโสดค่ะ
ในเรื่องอะ
โสดหมายถึงทั้งในเรื่องและ
ยังไงก็ก็คือรอดูรอดู
ใช่ค่ะรอดูรอดูค่ะ
ไม่เหลิกหลักนะเหลิกหลักเหลิกหลักนิดนึง
เอ่อไม่ไม่ไม่ค่ะ ปกติมากๆเลยค่ะ
แก๊ปแก๊ปเหรอคะเป็นไงบ้าง
ครับ ก็คือผมก็จะอยู่กับพี่แพรวเนี่ยครับ เป็นเป็นเหมือนเป็นไกด์พาพี่ยักษ์มานำเที่ยวในในแบบว่าในที่ใหม่ที่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องโชว์ซิกแพคด้วยไหมคะสู้พี่ยักษ์
โอ้ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ใส่ผ้าเตี่ยวอ่ะ
เป็นเป็นเหมือน character ของตัวละครมากกว่าครับตัวตัวบทใช่ครับ
ตอนที่รู้ว่าแก๊ปมาเล่นเรื่องนี้ผมบอกพี่แป๊บเลยว่าไม่ได้แล้วผมยอมไม่ได้แล้ว
เหรอครับ
ขนลุกเลยไม่ไม่ไหว
เราต้องพี่ยังต้อง ซิกแพคเพิ่มไหมพอรู้ว่าต้องอวดนิดนึงในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พยายามนะครับ แต่สู้แก๊ปไม่ไหวแล้วครับต้องไปรอดูครับ
ไม่จริง
อยากก็คือยิ่งใหญ่
เพราะว่าผ้าผ้าเตี๋ยวมันสุดยอดจริง
พี่แม็กซ์สุดยอด
ขายยังไงบ้าง
หนึ่งครับ
ฝาก
เดี๋ยวจะฝึกไอ้ผีชุดดำขอเล่นผีชุดดำเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะมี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 สำคัญคือเรื่องเราจะมีปฐมบทของเป็นเอ่อมีเรื่องราวของผีชุดดำว่าทำไมเขาถึงเป็นผีชุดดำด้วย
เออ
ไม่ตายสักทีเนาะ
ไม่ตายสักทีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงคะความความพี่ของเราภาคนี้ขายของหน่อย
อ๋อ โอเคค่ะ บางอย่างที่มันเป็นตำนาน เป็นประวัติศาสตร์ พอเราเล่าผ่านคนตายมันมีพลังมากกว่าคนเป็นเนาะ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราอาจจะเห็นที่มาที่ไปที่มีความน่าสนใจหรืออาจจะเข้าใจเขาบ้างว่าทำไมอยู่ดีๆ ต้องอยากกินเด็กทำไมถึงแบบอยากจะต้องเป็นครอบครัวนี้อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่แบบ อาจจะมีทีมผีเพิ่มบ้าง
มีเส้นเรื่อง
มีเส้นเรื่อง มีตำนาน มีนิยาย มีการ reference หลายอย่างมาก
แต่เราดำทั้งตัวแล้วเราจะเส้นเรื่องยังไงคะ
อะก็ต้องคอยดูนะคะว่ามันยังไงนะคะ ก็อาจจะเห็นผีชุดดำในหน้าใหม่ ๆ บ้าง อะไรอย่างนี้
ความน่ากลัวภาคนี้ให้เท่าไหร่คะ
ความน่ากลัวพอถามผีเองเราก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นความมันเป็นความมันความโดนไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความกลัวมันก็แล้วแต่คนละว่าแบบบางคนกลัวซาวบางคนกลัวภาพ บางคนกลัวแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความกลัวที่หลากหลาย
แต่น่ากลัวแน่นอน
แต่น่ากลัว หนูก็กลัวตัวเองค่ะบางทีอยู่กองก็ส่องกระจกเงี้ยมันมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็
แม่ฝากเลย
ครับฝากเอ่อธี่หยด3เนี่ยนะครับ ติดตามครอบครัวตยอลุ้นไปกับเขาเอาใจช่วยพวกเขาแล้วก็จ่านะครับแล้วกับลุ้นกับผีชุดดำด้วย 1 ตุลาคมนี้ครับ ในโรงภาพยนตร์ระบบ IMAX และระบบเสียงจัดเต็มเต็มที่ครับ
พี่ต้นเสริมอะไรไหมคะพี่ต้นคะ
ครับผมเอ่อก็อยากจะอยากจะฝากทุกคนนะทั้งที่เป็นแฟนธี่หยดหรือว่าแฟนแฟนหนังทุกคนนะครับ จะเข้าไปดูธี่หยดภาค 3 1 ตุลาคมนี้นะครับ ก็จะได้เห็นการผจญภัยรูปแบบใหม่ของยักษ์แล้วก็น้องๆรวมถึงจ่าแล้วก็ไปดูว่าบทสรุปหรือปฐมบทต่างๆ มันจะมันจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
มีชื่อไหมนะ
เมื่อวานนั่งดูเป็นเซซีซั่นสองพี่ย่า
เดี๋ยวเขาจะเขาจะบอก
ภาคนี้
เขาจะแล้ว
ดีมากเลย
มองตรงเลยค่ะมองตรงเลยค่ะ
ได้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ด้วยนะคะ ของตรงนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยครับไป
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
ขอกล้องนี้นะครับ
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ